สวัสดีครับผู้ชมครับขนาดเอาดีๆหน่อยตัวดีหน่อยดูดิว่าอีนี้มาแนวไหนเนี่ยมาแนวสุภาพครับได้รับได้รับจากผู้ใหญ่จัดให้ครับลุงจัดให้เหรอลุงจัดให้ลุงประกอบลุงประกอบลุงประกอบแล้วก็เสียเอจะไม่ได้แล้วลุงประกอบลุงประกอบใครนะดีไหมเนี่ยดีไหมผู้ชมชอบไหมเนี่ยผมว่ามันดูไม่ค่อยเป็นตัวตนของคุณนะต้องเป็นใายลายใช่ไหมครับอาจารย์ แต่ก็ดีอะเวลาไปงานแล้วแบบบางทีเข้างานไม่ได้เอเจไมอะอันนี้เข้าได้เข้าได้ยังครับอย่างนี้เรียบร้อยหน่อยเรียบร้อยหน่อยโอ้โมจะหลอกเกินไหมเนี่ยหลอกหลอกเกิไปไหมหลอกเกิไหมนะผู้ชมอาจารย์เดี๋ยวผมถ่ายอาจารย์ไปนะฮะผู้ชมดูเทีย่เอาจะขำหน่อยขำหน่อยโอเคโอเคอันนี้ลายไก่เขาเนี่ยเมื่อวานเนีเป็นหมูก็โอ้โหขายเดียวเลยนะ ไายเดียวครับไม่มีคนดูเลยไม่เห้ยมีไหมเหรอมีมีคนดูอยู่มีคนนำน้องว่น้ำมาให้เต็มเลยโอ้โหครับเขาให้อาจารย์อ่าโอเคครับเอาสวัสดีครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาพบกับอาจารย์ชัดชาติสิทธิพันธ์กันดีกว่าสวัสดีครับวันนี้ก็พูดทั้งวันนี่เพิ่งอัดเทปเสร็จอัฟเทกเนชั่นนะรายการ BFG ก็เอเมนเทอร์โ Social แล้วก็ r n a n c e เป็นภาษาอังกฤษก็เสร็จแล้วครับแล้วก็วันนี้แต่ตัวหล่อดนิดเดียเพราเดี๋ยวต้องไปงานฐานทูตฐานทูตรัสเซียนะครับ ก็มีงานวันชาติอะไรเออเออเช้านี้เริ่มตั้งแต่เช้าเลยจานวิ่งไปไหนมาบ้างครับเช้านี้เห็นอยู่ไปเจอใครมาหน้าเช้านี้ไปนั่นไปได้ถอดหน้ากาศได้ไหมได้ครับจานเพราะเราอยู่ห่างเอ้ยไม่ได้เดี๋ยวนี้อยู่ในโร่มนี่ผมอยู่ห่างจานจานที่เช้านี้ก็ไปวิ่งไงวิ่งไปแล้วก็ไปเจอเจอทหารเจอทหารน่ารักๆเลยนะเออตอนแรกผมว่าเฮ้ยมันทำอะไรวะจอดทำทุ่มๆก็วิ่งเข้าไปอยู่ผมว่ากขากำลังช่วยแมวเขา คือแมวมันหน้าเบื่อมากเลยนะก็เอาไปจับแล้วก็ทิทายาให้ก็ดีแล้วก็แมวก็ดูวิ่งไปได้แข็งแรงก็เป็นพี่ทหานดีนะก็อันเนี้ยคือถ้าเราไม่ไปเห็นเขาเขาก็ไม่เห็นอนะ่ะก็ไม่มีใครเห็นเขาในชะ่ไหมอันนี้ค,ความสุขที่มันเกิดจากการกระทาจริงๆริไม่ต้องว่าให้ใครเห็นอะไรเงี้ยเออก,ก็ดีนะครับแต่ีทีาไลฟ์นะ,ะทำให้เห็นสิ่งดีตอนเช้าได้นะแล้วก็ดีระผมแวะไปบ้านไอ้ร้านข้าวแกงแม่ปุ๊กใช่ไหมครับปปุ๊กเออปุ๊กก็แมปุ๊กบอกมี แกงเนื้อแกงเนื้อไข่เจียวอะไรเงี้ยแต่พอดีเราวิ่งเสร็จเราไม่ทานเราก็ต้องเตรียมงานเ<อ>าพราะกลับไปทีสิบเอ็ดโมงพ่อพูดว่าหมดแล้วอ้าววันนี้ทัวลงเ,เดี๋ยวตอนเช้าประชุมเป็นยังไงบ้า,างาครับอาจารย์ครับประชุมก็เรียบร้อยดีครับประชุมกับท่านนายกนะก็เป็นคณะกรรมการเชื่อมสวนระหว่างสวนไปจากกิตติกับสวนลุมก็หน้าที่กรมอต้องรับผิดชอบ ตวนี้พวกเราหลายหลายคนเคยไปเราเคยพาเที่ยวหลายรอบแล้วน,นะ,อะตอนเราวิ่งนะครับดีครับเพราะผมทำให้เรียบร้อยก็มีภารกิจทำก็ไปถึงเชื่อมต่อส่วนรวมด้วยก็ประชุมก็เรียบร้อยดีกลับมาอย่างที่บอกไนะกลับมาจะหิวข้าจะไปกินข้าวปรากฏว่าวทัวร์ทัวร์โร้ารข้าวแกงหมดข้าวแกงมหมดเรียบร้อยเร็วมากเลยพี่หลังอาจารย์อยากไปร้ฟ์ร้านอาหาร ก่อนที่เราจะจะไปทานเราต้องกินก่อนแล้วกินก่อนเราค่อยไลฟ์เออนี่เราไม่เราก็ไม่นึกว่าอะไเออแต่ไม่รู้กันร้านขนมจีบหมดเปล่าเพราะว่าแต่เรากินขนมจีบแล้วอ๋อกินแล้วนะก็ถือว่าปลอดภัยไปนะครับครับแล้วเดี๋ยวว่าเราก็ไปไหนต่อนะอ๋อไปประชุมกับท่านรัฐมนตรีไทวุทเรื่องสายสื่อสารนะก็ดีนะเรื่องการจัดระเบียบว่ามีเป้าหมายทำแปดร้อยกิโลเมตรครับนะทำแต่ว่าจัดระเบียบก่อนคือเอาสายที่ตายออกก่อนครับซึ่งมันก็ตรงที่เราให้นโยบายทางกองเตยไปก็ทำแปดร้อยกิโลเมตร ในปีนี้นะทางกศชก็จะให้ตัง uh. ทำไม่ได้ให้ตังเราแลนะ้วให้ตังใครฟ้าคอหลวงเป็นผ oh. ู้รวบรวมสายตัดสายออกแล้วก็เรื่องเอาลงดินก็ค่อยทอยอยทำแต่เ่รืเองนสำคัญว่ามันทำให้เกิดไฟไหม้นะครับใช่แล้วก็สวบบ่านก็อยากให้ทำเรื่องนี้เรื่องใหญ่แล้วก็แล้วก็ไปหากศชเลยก็ไปคุยกับท่านประธานก็ดีท่านรัรักก็คุยเรื่องนี้แล้วอนาคตอาจจะคุยเรื่องพวกอินเทอร์เน็ต WiFI ฟ,ฟรีกับชุมชนกับเห็งนถึงแล้วกศชก็มีเงินที่จะช่วย เรื่องนี้อยู่ใน้วพเข้าถึงเทคโนโลยีสื่อสารกลับมาก็เนี่ยแล้วกลับมาก็มาสัมภาษณ์เนชั่นนิดนึงแล้วก็เตรียมเซ็งงานเนี่ยมีคนอ่ะต้องสื่อมาให้เต็นวุ่นทั้งวันเลยใช่วุ่นทั้งวันเลยไม่ธรรมดาโหมูก็วุ่นไม่เหรอวันนี้ไปหาอะไรมาเนี่ยครับหลับมาทั้งวันเลยครับวันนี้หลับเลยเหรอับเลยเป็นไรอ่ะรออาจารย์รอดูว่าคิวไปไหนสุดท้ายก็เอ๊้ก็ไม่เป็นไรให้พื้นที่สื่อไปอ๋อไม่เป็นไรครับปรดีวันนี้สบายดีนะก็เรียบร้อยทำงานก็ดี มีอะไรไหมหมูไม่มีเลยครับวันนี้วคืนนี้จะไปไหนต่อไหมครับอาจารย์ก็เดี๋ยวเป็นงานสารทุนรัสเซียของวันนี้วันนี้ก็วันไม่ตกวันไม่ตกใช่ไหมวันไม่ตกโอเคเดี๋ยวคงไปตามงานจุดที่เคยต่างงานไว้นะครับโอ้ยงานเดี๋ยวคงต้องนั่งเซ็นงานหน่อยครับแล้วก็เดี๋ยวคงเตรียมแล้ว BTS นิดนึงอ๋อ BTS ข้อมูล BTS อะไรต่างๆอาอคุณผู้ชมวันนี้มีคิดถึงอาจารย์ไหมไม่ได้เจอกันทั้งวันเลยครับเนี่ยเจอผมเจอตอนเช้าผมคิดถึงหมูผมได้เจอหมูดิถูกไหมไม่อาจจะเขาเขา ไม่มีกลางวันคนผู้ชมก็รู้สึกเหมือนอะไรขาดคือเนี่ยรับรองเลยหมูเนี่ยคิดว่าผมต้องไลฟ์ับว่าว่าคุณแต่งตัวหล่อมาใช่เออคุณคุณไม่แต่งตัวคุณจะแต่งตัวหล่อมาทําไมถ้าไม่มีไลฟ์ถูกปะไม่อันนี้ผมนั่งห้องแอร์ไงก็เลยหนาวนี่อะไรครับอันนี้เทียนนี่อะไรนลสบายสบายใช่ครับคุณผู้ชมโอเคขอไปทำงานก่อนนะได้ครับทักทายก่อนเพื่อเห็นแอดหมูเมื่อวานแค่สวยถูกไหมไม่สวยได้นะพอเสร็จพวกผม จริงๆมันมีวงดนตรีก่อนน้านี้ก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะจานแล้วเมื่อวานได้ได้ได้มังคุดไหมได้เลยนะครับมังคุดเขาเพื่อนมังคุดมาแจกรู้ไหมมีพี่มีแฟนคลับจากจันทบุรีอ่ะขับมังคุดมาเป็นหลายร้อยกิโลเลยอ๋อไม่ไม่ได้ดูเขาไม่แจกอด้านหน้าออผมไปได้นกับสุนักโรบอทมาอ๋อตัวที่มักระโดดกระโดดก็เคยไปหาเราหมดเลยนี่โอ้ยหนักมากเลยนะครับจานดีไหมเต้นดีไหมเต้นดีไหมมันก็หนักมากเปลี่ยนดูหน้ากูบมากไะดูผมก็เบื่อดูคุณมากเออ เมื่อวานก็ดุกเลยนะเมื่อวานเฮ้ยแต่วันนี้เห็นข่าวก็ตกใจเหรอข่าวอะไรครับอาจารย์ข่าวโคราชนี่โคราชเขารับคำถามเขาเตรียมพร้อมแล้วนะโรงเรียนเนี่ยเราเราเราได้โรงเรียนยังอาจารย์เขา้อมแล้วอเขา้อมแล้วเออของเราทุกประชุมตอนนี้ห้าโมงเย็นเขาสอมแล้วเขาเดินแล้วแล้วเราประชุมแล้วว่าไงบ้างครับอาจารย์ก็ยังไม่รู้เลยห้าโมงเย็นท่านสารดวงประชุมกับอ๋ออย่ารอมาสรุปที่แล้วก็แต่ท่าอาจารย์วาท่านโอเคแล้วแต่ว่าเฮ้ยงานนี้ไม่ได้หนุ่ย กตีกเฮ้ยผมเป็นตัวแทนจากวัสุทีนะเชียเต็มที่พอแมนะ่วัสุทีวัสุทีไม่แพ้ใครแน่นอนครับแต่ไม่ไรเราเป็นสามฉันสรานฉัาาน,นแต่ว่าเราต้องโชว์ศักดิ์ศรีและวก็ศักยภาพของกรุงเทพเสู้กับโคร,ราชนะครับแล้วก็ดีว่ากืนแล้วจะมาชวนที่ไหนก็ได้ไม่เป็นไรอย่าไปย่าไปถือว่าการแข่งขันเป็นการแสดง แต่เราจะตกตุ้นเศรษฐกิจไงก็ขอให้พี่น้องชาวโคราชมาเยอะเดี๋ยวจะมเที่ยวรุงเทพตัวคนละครึ่งเดี๋ยวว่าผมก็ปวดหัวเรื่องการแบ่งตัวแล้วจะจะแบ่งยังไงนะเออแต่ว่าเราจะไม่ให้แบ่งนั่คนละโซนนะคือจะให้กระจายนั่งให้นั่งรวมกันเป<อ>็นแบบสามัคสามาาาั์พระฉันอ่าอ่านี้กองเชียร์จะสนุกไหมน้าก็ดีไงคนข้างเราอาจจะเชียร์กรุงเทพอีกคนนึงเชียร์โคราชถูกไหะเออก็ผัดกันเชียร์ดีแล้วเพราะว่ามันต้องเป็นอันหนึ่งเดียวเราไม่อยากให้แบ่งฝ่ายเราไม่อยากให้แบ่งฝ่ายากให้ปนกันเออ แค่มิติของการเชียร์นะครับใช่สามสิบเอ็ดสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับเตียงนะฮะสนามกีฬาไทยเวทนะตอนแรกว่าจะเอาวันเสาร์เพราะว่าอยากจะให้โคราสเขาอยู่อีกคืนนึ่งเพื่อจะได้มาดนตรีในสวนเดี๋ยวไม่ก็ให้มาช่วยกป็นตู้เศรษฐกิจมาเจ้าโรงแรมกรุงเทพแต่พอผมว่าเข้าใจว่ามีงานกิธุระอะไรที่อ่ะก็คือต้องเป็นวันวันอาทิตย์เย็นไม่เป็นไรชาโคลราสก็มาก่อนได้แล้วเดี๋ยวชามาที่งานเดี๋ยวเราพาเที่ยวพาเที่ยวเองนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงเลยชาโคลราสพร้อมไหมฮะมีใครเป็นชาโคลราสอยู่ ถ้าจะมาดูไหมชาโคราดหรือชาโคราดที่ในกรุงเทพหรือแฟนคลับชาวโคราดนะหรือว่าใครหรือว่าชาวกรุงเทพเราพร้อมไหมผมก็เครียดแล้วเนี่ยคือเราไม่รู้ว่าท่านผู้ว่าโคราดท่านจะรวดเร็วแปานกลางนิดหนึ่มเขาพร้อมมากเลยเขาพร้อมมากเลยเออไม่เป็นไรนะล้าก็ชาโคราดไม่จำเป็นต้องเป็นแค่โคราดนะทั่กประเทศเรามาบวกกันที่สนามดนตรีแห่งนี้โอเคครับแล้วเดี๋ยวดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นต่อครับมาดูทีมงานเรากำลังทำงานอย่างสมบูรณนนะ สวัสดีสายขับเหมาพวกเรานะครับอ่าโอเคเรียบร้อยดีไหมเออคือรอผมเซ็นเอกสารอยู่ยังกลับบ้านไม่ได้เพราะว่าเราเซ็นเอกสารอยู่ขอโทษทีนะเดี๋ยวจะเซ็นให้ทุกคนนะเรียันี่ก็เป็นห้องของสตาร์ทนะแล้วก็หมูอ่ามีคนเอามาให้เซ็นด้วยนี้อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยเออเป็นหุ่นยนต์เบอร์แปดเซ็นให้เด็กๆนะครับน่ารักดีแล้วก็มีหนังสือ ติ๊กกรแกนหนังสือเนี่ยผมไม่ได้เขียนนะแต่ผมเต็มเพราะผมผมเขียนคานิยมให้ใเออมีกรอ๋ยวอ่านกรอให้ฟังไปอ่านยังะยังครับในติ๊กกรแกนเนี่ยหนังสือที่ผมแนะนําหลายเรื่องนะก็คือว่าทําอะไรต้องต้องคิดคิดใหม่บ้างอะไรเงี้ยอืแล้วก็มีกรอที่เราแต่งเราตังเองนะเนี่ยคือเราชอบเรื่องนี้เราก็แต่งเองอ่าในให้ฟังดีปะ่ะดีครับอาจารย์เดี๋ยวผมถ่ายให้โอเคอ่าในให้ฟังคือก็บอกว่าการติ๊กกรแกนคือว่าเราต้อง อย่าไปคิดว่าเรารู้เยอะเพราะว่าเราต้องคิดว่าเรารู้น้อยเราต้องคอยตรวจสอบความเชื่อเราว่าไอความกูรู้เราที่มันถูกต้องไหมแล้วก็ต้องยำเกรงต่อความไม่รู้เพราะความไม่รู้มันเยอะนะเรื่องที่เรารู้อาจจะมีแค่จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นเรื่องที่เราไม่รู้มีเก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นก็ต้องถามว่าไป่ั่วแหละเะว่าอันนี้มันผมก็แต่งกรอนไม่สามบทนะตึงเนี่ยอยู่นี้เลยมีชื่อผมอยู่นี้นในก็ใน้เซนเนี่ยคืออันนี้ไม่ใช่การเล่นนะที่เขียนคำนำเขาบอกคอยอ่อนน้อมถ่อมตนในความรู้ อย่าพยองว่าตัวกูนั้นยิ่งใหญ่คอยยำเกรงความไม่รู้คู่กันไปอย่าหยุดไฟสแสวงหาปัญญาเติมร่วมคิดใหม่ทำใหม่ด้วยใจเปิดร่วมให้เกิดความสงสัยให้ส่งเสริมร่วมตรวจทานทบทวนความเชื่อเดิมเพื่อให้เพิ่มปัญญาใหม่ไว้แบ่งปันขอคิดใหม่ทำใหม่ได้ประโยชน์ลดความโกรธคลายความเกลียด สร้างความฝันติ้งเอเกนสร้างสิ่งใหม่ไปพร้อมกันช่วยสร้างสารรค์กรุงเทพดีที่เป็นจริงอ่านั้นติงเอเกนอันนี้ก็ดีนะก็คือกินแล้วหลายๆอย่างที่เราทําเดือนที่ผ่านมาก็ใช้หลักการน,นี้แหละใช่ไหมคิดใหม่ทําใหม่ด้วยใจเปิดให้มีความสงสัยแล้วก็พยายามถามว่าเออที่ทําอยู่แล้วมันทําให้ดีขึ้นได้ไหมติงเนะกนครับก็แต่ว่าผมไม่ได้เขียนเล่มนี้นะผมเขียนแค่คำหนึ่ง ก็อดัมแกรนนะโรเบิร์ตดังที่ว่างนี้ไม่ได้เอามาขายนะคุณผู้ชมแต่ว่าเราเดี๋ยวมีคนเอามาให้การเซน send, ซึ่งก็ใช่นี่อันนี้ก็เซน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 ที่เห็นอยู่ตรงนี้คือเซนหมดเซนหมดโอเคงพ้ okay, นะต้องลาผู้ชมนะครับอ่า <Okay. S 1> ถึงเวลาให้อาจารย์ดูเอกสารทิ่ถึงทุกคนนะอ่าโอเครุง okay, นี้แบบไปไหนกัน พรุ่งนี้ไปไหนพรุ่งนี้ไปไหนพรุ่งนี้อาจารย์คิวยาวทั้งวันครับโอเคครับประชุมทั้งวันนะคุณผู้ชมนะก็เดี๋ยวแอดมินหมูก็จะหาเวลาถ่ายทออสดให้อันไหนที่ถ่ายทออสดได้นะครับเมีชุดเดียวหรอเนี่ยมีชุดเดียวครับอาจารย์อ้าวไม่ต้องพักเลยใส่ซ้ำทุกวันเลยครับโอเคครับคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะหาเวลาไลฟ์ให้ทุกคนฟังนะบายบายครับสวัสดีครับหลอดทุกวันครับเห็นใส่ชุดเดิมทุกวันนะอาจารย์ <laughs> ยืนเิ่งเลยโอเคอาจารย์ครับแล้วเดี๋ยวเราพาบกันใหม่สวัสดีครับ